เรามาแก่งคุดคู้กันนะคะ วันที่ยี่สิบธันวา ตรงก่อนเข้าก็จะมีพวกมะพร้าว แก้วจำหน่าย เรามาที่แก่งคุดคู้นะคะ
หญิงหญิง เนี่ยเหรอ
อืม เนี่ย โน่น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  คือมันจะขวางมันจะขวางแม่น้ำโขงอ่ะคือบางทีเรือไปไม่ได้เลย
อันนู้นด้วยใช่ไหม
อันโน้นอันโน้น
เราไปได้ไหมเราไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ทางเรือเนี่ยบางทีเรือจะข้ามไม่ได้เลย
แต่แต่ถ้าหน้าน้ำเยอะ
หน้าน้ำน่าจะผ่านได้ มันก็จะเหนือมันก็จะขึ้นสูงกว่าแก่งนะคะเพราะฉะนั้นแม่น้ำโขงอ่ะหน้าหน้าหน้าแล้งอ่ะน้ำมันจะเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะเรามาเดิน ริมแก่งนะคะ
เป็นอาชีพ
นี่ใครจะ นำเอ่อล่องเรือนำเที่ยวก็ได้นะคะ แก่งคุดคู้อำเภอ Chiang Khan จังหวัดเลย
ถ่ายรูปหน่อยให้พี่ได้ให้เห็นแก่งหน่อยแก่ง
เออใช่ใช่
ที่ตรงนู้นมาแล้วเรามายืนถ่ายรูปกัน ให้ใครช่วยถ่ายเรารูปนึง
ไป เรือนำเที่ยว สามารถ ลงเที่ยวได้สองฝั่ง ของไทยแล้วก็ลาว นู่นนะคะขวามือไกลๆนั่นคือแก่งคุดคู้ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
มัน
ไม่มีเสียง
นี่ไงแล้วเอาหน้าโผล่ไปสิ
หญิงลุง
อืม
หนูเอาหน้าโผล่เข้าไป
จอนถามว่าเห็น เห็นเห็นนั้นไหมเห็น